สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน <laughs> อยู่บนหลังคาค่ะ อันนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ มาสาธิต กระเบื้อง มุงหลังคา วันนี้ มาขึ้น พุทธบูชา นะคะ กระเบื้องสีไหนนั้นเรามาดูกันนะคะ กระเบื้อง บ้าน สไตล์โมเดิร์น มีความหรูหรา มีระดับ แพง นะคะ ครอบ กระเบื้อง ก็ปาไปแล้วสร้างบ้านในหนึ่งหลัง นะคะ สีไหนนั่นล่ะคะสีที่เราลงไว้ ว่าสี โคโค่บาว ก็ เรามาดู ว่า วัตถุดิบ มันจะผลิตจากอะไร ก็ทั้งผง และสีเคลือบสูตรพิเศษนะคะ ผลิตแบบที่ทันสมัย แบบมีพิธีการผลิตแบบทุกขั้นตอนแบบพิถีพิถันหมดเลย มันเขาเรียกกันเรื่องอะไรอะเซรามิกนะคะเซรามิก เอ็กเซล่า นะคะ มันกว่าจะผลิตได้ต้องผ่านอุณหภูมิสูงถึง 1,100 องศาเซลเซียส สีเคลือบจึงหลอมเป็นเนื้อเดียวกับกระเบื้องนะคะ มันสวยแล้วก็การเวลาก็ไม่ช่วยทำให้กระเบื้อง แผ่นนี้เก่า นะคะ มันร้อนดูซิ เอาฟอยล์บนหลังคา มันร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวเอาฟอยล์ขยับก่อน นะคะ อ้าวมาอยู่ส่วนไหนของหลังคาเหรอคะเดี๋ยว แม่ หลังคาเหรอ รางน้ำ แนวแนว ขึ้นมาทำอะไรขึ้นมารีวิวสิคะ อ่ะ โชว์กระเบื้องหน่อย มันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ อยู่บนหลังคาเลยนี่ ก็จะบอกว่าสียอดนิยมนะคะ โคโค่บาว มุง ปีนึงต้องเจอนะ สีเนี้ย แล้วก็สั่งกระเบื้องให้เขาทั้งระบบ นี่ เงาไหม ไม่เก่า ไม่เก่าเงาสวยนะคะ นี่ อ่ะ ยังไม่เสร็จแน่ อ่ะ เขาสวยจริงๆนะสีเนี้ย สีน้ำตาลถ้าสีน้ำตาลสีเนี้ยมันเข้ากับตัวบ้านสีไหนก็ได้นะคะ สวยได้หมดสวยได้ทุกทรง นะคะ อยากรู้ราคาแต่คะ จริงๆถ้าซื้อจากที่อื่นอ่ะมันก็จะเป็น96บาทนะคะแต่ซื้อกับเจ๊น้องอ่ะมันจะไม่ถึง ก็อยู่ในราคา80นิดๆนะคะ ถูก และดีนะคะทุกแผ่นใช้ได้หมด แม้แผ่นต่อแต่แผ่นบินเราก็ไม่ใช้ตัดสัตว์ตัดรางได้นะคะตอนนี้อยู่ช่วงรางน้ำ อยู่บนหลังคา ร้อนมาก อะไร อ่ะกระเบื้อง
เบียร์ถึง500นะ
เรามาดูถึงวิธีการเผาหลอมละลายของกระเบื้องกันแล้วตอนนี้เราก็ดู นี่สองชั้นนะคะ หลังนี้สองชั้น เป็นกระเบื้อง ใช้กระเบื้อง ทั้งหมด 3,000 กว่าแผ่นแต่มีรอบล่าง เราค่อยมุงอะนะคะ นี่เรามุงรอบบนก่อน ก็ใช้ทั้งหมด 2,700 แผ่น ครอบนี่ก็อยู่ครอบสันตะเข้กับสันหลังคานะคะก็จะแยกกันสันตะเข้ใช้90ตัวสันหลังคาใช้ประมาณ55ตัว ของที่ใช้ที่นี่ เจ๊น้องหามาให้หมดนะคะแผ่นสะท้อนความร้อน SCG รางน้ำ SCG เดี๋ยวเรามาดูแผ่นสะท้อนความร้อนกันก่อน SCG ตัวนี้นะคะ ค่ะ เราจัดเต็มทุกระบบมีทั้งขอยึดเชิงชายมีทั้งแหนบของกระเบื้องสันตะเข้สันหลังคานะคะครบหมดเลยของแท้หมดของพรีเมียมด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้เราไปอยู่ตรงสันหลังคา ร้อนก็จะ มี ฟอยล์ให้อยู่ม้วนหนึ่ง บังแดดบังฝนได้ อุ้ยอุ้ย บังแดดบังฝนได้นะคะ ก็จะอยู่ บนนี้พักหนึ่งก็ตัดสันตะเข้อยู่นะคะ ก็ จะร้อนมาก ก็จะมา พูดถึงหลังคาบ้านหลังนี้ต่อ บ้านหลังนี้ อาคิดคำนวณง่ายๆว่า อุปกรณ์ทั้งระบบอะ ที่ทำ BOQ ให้ลูกค้าเนี่ยก็คือ เฉียดล้านนะคะแค่หลังคาเฉียดล้าน เพราะคิดคร่าวๆง่ายๆว่ากระเบื้อง 80 กว่าบาทนะคะ80 กว่าบาทแล้วตารางเมตรหนึ่งก็ 11 แผ่น 800 กว่าบาทสันตะเข้สันหลังคา300 กว่าบาท ก็เป็นมูลค่ารวมๆเบ็ดเสร็จอุปกรณ์ทุกอย่าง ก็เกือบ1 ล้านนะคะ ถ้าไม่รวยจริง ไม่มีเงินจริง ก็แนะนำอุปกรณ์ธรรมดาหรือว่ากระเบื้องธรรมดาก็ได้ค่ะ นะคะ เราก็อยากจะนำเสนอกระเบื้อง หรูหรามีระดับ สำหรับไฮโซมีกระตัง โอ้ บ้านหลังนี้มูลค่านับไม่ได้อยู่ใจกลางพุทธบูชาอีกต่างหาก ติดถนนหลักอีกต่างหากนะคะ สุดท้ายเรามาดูก่อน ว่ากระเบื้องมันเป็นหน้าตายังไง อีกรอบนะคะ แมว เงา สะท้อนตาแสบตา เอาไว้ให้เสร็จแล้วจะรีวิวทั้งหลังให้นะคะตอนนี้ก็เหลือเก็บงานอีก เพราะฉะนั้นเราก็ มาชม ลักษณะของการปูอะไรกันก่อน กระเบื้อง เงาเห็นไหมคะ ขีดข่วนก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเซรามิกเราจะเคาะยังไงดี อ่ะ เคาะให้ดูก็ได้กระเบื้องเซรามิกเงามาก นะคะ เคาะมันก็จะเป็น เงาฟ้าเลื่อม เพราะเป็นเซรามิก ค่ะ เคาะ เงา สอบถามสินค้า ทั้งระบบได้นะคะให้คำนวณแบบ BOQ ก็คำนวณให้ฟรีจ้ะ เพราะว่าเราไม่คิดค่าใช้จ่ายเอาไว้เปรียบเทียบกับที่อื่นได้นะคะไม่มีปัญหา ดูอีกรอบ ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ
เรานั่งรูดไปรูดมา
เห็นไหมคะตรงนี้เป็นช่วงล่าง ค่ะมีกระเบื้อง เอาไว้จบรีวิวก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ